สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพี่ตาพาแซบเดิม Pitha Sweden พาแซบนะคะ วันนี้เราก็ได้ตำโหผักกาด ข้าวโพดไข่ดาวแล้วก็มันทอดนะคะ ทุกคนแล้วก็อาหารแล้วก็ไล่สามอย่างสี่อย่าง เดี๋ยวพี่ตาจะพาให้ดูนะคะ พาแซบให้ดูนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตำโหผักกาด กับไข่ดาว แล้วก็มันทอดนะคะ ทุกคนมันทอดค่ะ มันฝรั่งทอดมันของฝรั่งของสวีเดนเนาะ มีข้าวโพดด้วยนะคะ แล้วก็มีแตงกวาด้วย แตงกวาน้อยของเรานี่แหละ ไปชิมเบื้องก่อนอืม พี่น้องเจ้าขามาแซบกับพี่ตานะคะ เพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนมาแซบกับพี่ตาพี่ตาสวยปับจอ ไม่เห็นหัวเนาะขึ้นหน่อย โอเค เห็นหัวแล้วโอ้พี่ตาก็เป็นหวัดแพ้อากาศช่วงนี้ อืม พามาแซบ ตำหัวผักกาดไข่ดาวมันทอดนะคะ มีข้าวโพดด้วยแล้วใส่ข้าวโพดในหัวผักกาดสีขาวๆเนี่ยเนาะ มา พี่ตาจะพาแซบแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาแบบเบาๆหัวเบาๆเนาะ อืม มีไข่ดาวสองฟอง แล้วก็ มีแตงกวาน้อยด้วย อยากแซ่บพี่น้อง เหมือนค่อยผัก ของน้อยหอยสัง วันนี้เรามีอิทเบสลัดนะคะอิทเบสลัดก็ นี่ค่ะอิทเบสลัด ภาษาไทยเขาจะเรียกว่า ผักสลัดแก้วเนาะ ที่นี่เรียกว่าอิทเบสลัดอิทเบสลัด ผักกาดแก้วนั่นแหละบางท่าภาษาไทยเนาะ มันก็ มีไข่ดาวด้วยครับพี่น้องเจ้าขา อืม ส้มตำหัวผักกาดไข่ดาว กับมันทอด อืม ต้องกินกับสเต็กหรืออะไร นี่ค่ะ มัน มันเป็น มันเป็นมันโปตัสนี่แหละค่ะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เขาทำเฟรนช์ฟรายนะพี่น้องเจ้าขา กับอินเบสลัด อืม อร่อย ไข่ดาว เดี๋ยวจังกึมนะเนี่ย เดี๋ยวจังกึมนะคะ โหผักกาดตำใส่ข้าวโพดด้วย กับผักสลัด อร่อยอีกแบบหนึ่งพี่น้อง ตำครกแตก ตำดมไปหมดเลย ทางเหนือเขาจะเรียกว่าแกงฮั้วนี่ตำฮั้ว อืมอร่อยพี่น้อง มาแซ่บด้วยกัน ตำแบบแปลกๆ ตำหัวผักกาดไข่ดาวข้าวโพด มันทอด อืมเปรี้ยวเริ่มมาแล้ว จะจู่โหข้อแบบไหนอ่ะ แกงโฮะตำโฮะ ภาษาเหนือ แกงหัวก็ <coughs> จะเอาอาหารมารวมๆกันเนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็หัวมารวมกัน ส้มตำหัว แกงหัว ก็สวยแบบของพี่น้อง ได้จังกึม อืม หัวผักกาดเขียวๆอร่อย ถ้ามันแพงมากเลย ถุงหนึ่งสี่สิบ สี่สิบเจ็ดคนกับห้าสิบ มีประมาณสักสามสิบ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามสิบกว่าชิ้น ไข่ดาว โหแบบนี้นะ ไม่รู้กินเสร็จแล้วจะจุดๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เจ้าค่ะ สวยไหม พี่ตาว่าพี่ตาก็สวยอยู่นะ มันก็หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะเนี่ย พี่ตาก็เป็นณเชียงตุงอยู่นะเนี่ย พี่น้องรู้จักเชียงตุงไหมครับ สวย นี่แหละ เจ้าหญิงเสียงฝางณเชียงตุง เนาะ พี่น้องเนาะ ไม่สูงค่ะ นั่งวายนั่งอยู่เชียงตุงไหนคะอ๋อ อย่างเจ้า อ๋อเส้นผม เจ้าหญิงเสียงผาง ศิลามณี ไม่เป็นอันยองแล้วเป็นศิลามณีดีกว่า เจ้าหญิงเสียงผางณเชียงตุง หนังเรื่องนี้พอสอนไหนแล้วนะละครเรื่องนี้นะ สมัยกบสุวรรณันกับ อะไรอะชื่อปอเหรอ ก็ออกจากวงการไปแล้ว อืม อร่อย อันนี้อีทเบสสลัด แต่ภาษาไทยเรียกผักกาดแก้ว กรอบนอกนุ่มใน อืม มันนี้ต้องกินกับซอสอีกแบบหนึ่ง ตอนแรกนี่มันเป็นเนื้อ ตอนจับดูไม่ได้ใส่แว่น เก่งภาษา เนาะอร่อยเจ้าค่ะ อืมข้าวโพด แต่ไม่น่าใส่ข้าวโพดเยอะ เป็นบัตรอยากกินอะไรเผ็ดๆ เหมือนเดจะกือไหมคะไม่เหมือนเนาะ อยากกินลาบหมู ใส่กึ๋นไก่หรือว่ากระเพาะไก่ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะทำสักวันค่ะ พี่น้องเจ้าขา พี่น้อง อืม ตำหัวผักกาดข้าวโพดไข่ดาวอร่อยนะพี่น้องลองทำดูนะ หัวผักกาด คล้ายคล้ายหมูรูดนั่นแหละที่มันแข็งๆอร่อย พี่น้องเจ้าขา เผ็ดมาแล้วเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พี่ตาก็ <coughs> ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะช่วยกดติดตาม พี่ตาด้วยแล้วก็กด subscribe ให้พี่ตาด้วยนะคะ ถ้าพี่ตามีคลิปใหม่ๆก็ทุกคนจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมพี่ตาและให้กำลังใจพี่ตานะคะให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะสวัสดีค่ะ